อ่ะทุกคนครับงวดนี้นะครับนะเป็นงวดสุดท้ายนะครับที่อาจารย์จะมาขอย่านาคพระโขนงทุกคนครับซึ่งย่านาคนะครับให้โชคให้ลาภเรามาสามงวดติดนะครับนะเป็นสามตัวตรงหมดเลยนะครับทุกคนครับครั้งนี้นะครับที่อาจารย์มาวัดย่านาคนะครับผมพูดตรงๆนะผมฝันเห็นฝันว่าผมมารูปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเป็นที่นี่หรือเปล่านะครับนะแต่คือเลขชัดมากนะครับอุ้ยเจ็ดชัดมากเลยเมื่อกี้นี้เหมือนเลขสามก็เหมือนเนาะเลขสามก็เหมือนเลขเจ็ดก็เหมือนเนี่ยตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยเลขสามก็เหมือน สามก็เหมือนเจ็ดก็เหมือน ครับอุ้ยเจ็ดอะไรเนี่ยอย่าลืมนะทุกคนครับแปดกับสามตัวเดียวกันนะอันเนี้ยแปดเท่ากับสามเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยแปดก็เท่ากับสามเนาะนะอาจจะเป็นสามก็ได้นะทุกคนครับสาม หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด งวดนี้ทุกคนครับอาจารย์มาขอย่านาคนะครับเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็หวังว่านะครับย่านะครับจะให้เป็นงวดสุดท้ายนะครับให้ทุกคนได้โชคได้ลาภนะครับกับย่านาคพระโขนงซึ่งนะครับสถิติที่ผ่านมาทุกคนครับเข้าสามตัวตรงนะครับสามงวดติดซึ่งงวดนี้ทุกคนครับอาจารย์สรุปเลขไว้ดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นคนใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์พิศักดิ์เลขปลดหนี้ครับงวดนี้นะครับขอให้บารมีนะครับย่านาคพระโขนงนะครับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับโดยบันดาลให้กับนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์นะครับนะวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมาสองสามปีนี้แล้ว
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
ทุกๆวันเนี่ยเป็นเรื่องราวของการใช้ร่างกายทั้งนั้นเลย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าวัยเลขสี่ up เนี่ยนะครับผมโรคปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันตามมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ยก็ถามผมว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมในการดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมตลอดเวลา นั่นก็คือตัวนี้เลย VitaCal ที่ผมมั่นใจที่จะบอกต่อได้เนี่ยก็เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากสภาวะต่างๆที่พูดไปเนี่ยเจอมาหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยมั่นใจมากนะฮะที่จะบอกต่อ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆวัยเก๋าอย่างเรานะครับผมเปิดใจให้ VitaCal เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยบำรุงร่างกายของเรา อีกสักนิดหนึ่งและคุณจะมั่นใจในทุกๆวันแบบผมครับ
ไวต้าแคล แคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวต้าแคล แคลเซียมบำรุงกระดูก ไลน์ แอท ไวต้าแคล เก้า หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า สอง